ขณะที่เมืองไทยรอการมาของ Mitsubishi TRITON ตัวท็อป Athlete รวมถึงในกลุ่มตัวเตี้ย ว่าจะเปิดราคาจำหน่ายออกมาที่เท่าไหร่ ซึ่งเราจะรู้พร้อมกันในงาน Motor Expo นี้ อีกหนึ่งตลาดอย่างนิวซีแลนด์ มีการเปิดตัวจำหน่ายอย่างเป็นทางการเช่นกันนะครับ โดยจะมีทั้งหมด สาม เกรด ออปชั่นและสเปคต่างๆ ถือว่าจัดเต็มตั้งแต่ตัวถูกสุด ที่สำคัญคือการตั้งราคาถูกกว่าคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger และ Toyota Hilux แม้จะเป็นโมเดลที่มีความสดใหม่มากกว่าก็ตาม ถือว่าเป็นอีกจุดที่ Mitsubishi ให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าว เพื่อให้สามารถแข่งขันกับเจ้าตลาดได้ All New Mitsubishi TRITON New Zealand จะทำตลาดทั้งหมด สาม ตัวถัง คือตอนเดียว แคปและ สี่ ประตู โดยจะมีเกรด จี แอล เอ็กซ์ จี แอล เอ็กซ์ อาร์ และตัวท็อป วี อาร์ เอ็กซ์ ราคาจำหน่ายเมื่อเทียบเป็นเงินไทย เริ่มต้น แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาท ในขณะคู่แข่งอย่าง Ford Ranger เริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนห้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งรุ่นท็อปสุดจะเป็นตัวพรีเมียมสุดหรูอย่าง Platinum พร้อมแร็คหลังคาและ sport bar ที่สามารถยืดหยุ่นได้ ส่วน Toyota Hilux เริ่มต้น หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสองพัน บาท โดยตัวท็อปจะเป็น จี อาร์ Sport ที่ถูกปรับปรุงในส่วนช่วงล่างใหม่ เพิ่มพละกำลังเครื่องยนต์ และปรับดีไซน์ดุดันมากขึ้น ทั้งหมดพบว่า All New TRITON โฉมใหม่นั้น มีราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้ง่ายกว่า แม้ออปชั่นบางอย่างอาจจะมีไม่เท่าคู่แข่งอย่าง Ford Ranger ก็ตาม สำหรับสเปคเบื้องต้นของ Triton New Zealand ทุกรุ่นจะได้ขุมพลังแบบเดียวกันหมดนะครับ คือดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ไบเทอร์โบ ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง และขับ สี่ แบบ Full Time diff lock ด้านหลังมีมาให้ทุกรุ่น ไม่เว้นแม้แต่ตัวขับ สอง เบรกหน้าดิสหลังดรัม พวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่น โดยจะมีรุ่นหัวกระสือ หรือไม่มีกระบะท้ายให้เลือกทุกเกรด ตั้งแต่เกรดเริ่มต้นยันเกรดสูง ส่วนออปชันในเบื้องต้นนั้น เริ่มจากเกรด จี แอล เอ็กซ์ ภายนอกจะได้ไฟหน้าและไฟ daytime แบบฮาโลเจน ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ล็อกฝาท้ายกระบะ ส่วนภายในจะได้เบาะผ้า จอกลางสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว มาตรวัดมีจอแสดงข้อมูล เจ็ด นิ้ว ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ความปลอดภัยขั้นสูง เอ ดี เอ เอส Adaptive Cruise Control และถุงลมนิรภัยรอบคัน แปด จุด ถัดมาจะเป็นเกรด จี แอล เอ็กซ์ อาร์ สิ่งที่ได้เพิ่มจาก จี แอล เอ็กซ์ คือไฟหน้า แอล อี ดี Projector ไฟ Daytime แอล อี ดี ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ภายในจะได้เบาะผ้าพรีเมียมเดินตะเข็บคู่ แอร์แยกอิสระ Dual Zone กุญแจ keyless การชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายเป็นต้น และตัวท็อป วี อาร์ เอ็กซ์ จะได้ชุดแต่งสีดำรอบคัน ทั้งกระจังหน้าดำ เพิ่มคิ้วซุ้มล้อกับราวหลังคาสีดำ ล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว มือจับและกันชนท้ายโทนดำ แต่ไม่มี sport bar เหมือนกับรุ่น Athlete นะครับ ภายในได้เบาะและพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ พร้อมเดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้ม ปรับความอุ่นและระบายอากาศได้อีกด้วย จากภาพโฆษณาของ Mitsubishi พบว่าตัวรถใช้ยางแบบ All Terrain จาก Maxxis Racer เอ ที แปดหนึ่งหนึ่ง ขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด และ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ตามลำดับ ในตัวเริ่มต้นอย่างเกรด จี แอล เอ็กซ์ จะใช้ช่วงล่างด้านหลัง Heavy Duty คือจะเน้นการบรรทุกหนัก ตอนเดียวบรรทุกได้สูงสุด หนึ่งจุดสาม ตัน ส่วนเกรดอื่นจะได้ช่วงล่างแบบสปอร์ต บรรทุกได้ประมาณ หนึ่ง ตัน ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันในส่วนค่า K และจำนวนแผ่นแหนบ และนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นของ Triton นิวซีแลนด์ ถือว่าการจัดสเปคต่างจากเมืองไทยไม่น้อยเลยนะครับ